ครับวันนี้จะมามาเนี่ยผัดเผ็ดปลาดุกเจกันนะครับผมก่อนอื่นก็เอาป่าเจนะครับผมอันนี้มาจากร้านอาหารเจใบบัวนะครับบ้านดูเจียงไฮ้นะครับผมไปบอกให้เป็นเนี่ยพิเศษมานะครับปกติมันจะทำเป็นอ่าปลาร่าทรงเครื่องนี่เนาะผมก็ไปบอกเปิ้นว่าบ่ต้องใส่ปลาร่านะครับจะเอาเนื้อปลาบะได้มาทำผัดเผ็ดปลาดุกนะฮะนี่นะครับอบด้วยไฟนะครับหนึ่งร้อยหกสิบองศาห้านาทีนะครับผมย่างมันแห้งๆจะอี้เลยครับจากนั้นก็ไปหั่นใบบะคูดนะครับผมนะฮะหั่นฝอยๆเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้เร่งจังหวะนะครับนะเร็วเองเก่งเอง <laughs> นะในนั่นนะเด้อนะ แซ่หลงนะเขาว่าอันแซ่หลงนี่หลงตัวเองก็ไอ้นะมันใจนะฮะ นะ <laughs> ก็พอเอากับมันเทพมาเทพเนี่ยพอได้ฮะก็แต่ระวังหัวมือกันแล้วกันนะไผ่ย่ามาจ้างนะครับนะ ซอยให้มันฝอยๆซอยให้มันละเอียดนะครับนะเดี๋ยวเขาจะเอาไว้ใส่แล้วก็เอาไว้ใส่เอ่อเอาไว้โรยหน้ามันนะครับผมนะสำหรับใบบักคูดผมใจประมาณห้าใบนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะนะหลังจากนั้นก็หั่นพริกอันนี้หั่นนึงพอได้นะฮะแต่แต่ใส่สักสามเม็ดสี่เม็ดเนี่ยมันมีพริกแดงครับมันมีกับพริกเขียวนะครับอ่ะจากนั้นก็ไปตั้งกระทะน้ำมันเนื้อฮ้อนๆนะครับผมนี่มีสีฮ้อนล้ำไปผมว่า <laughs> พัดไปพัดมาน้ำพริกดำๆฮะเอาพริกแกงเผ็ดลงไปนะฮะพัดนะครับผมว่าเออพัดไปพัดมาตอนแรกว่าจะเนี่ยเพื่อสุขภาพเป็นอย่างฮะ <laughs> เมนูนี้มันต้องน้ำมันคือๆเนาะ นะใส่เข้าไปแหมนะครับเป็นอย่างผมจะน้ำมันลำเข้าทำให้นะครับ นะสีถ้าน้ำมันนี่ฮ้อนลงไปเพราะพริกแกงเนาะดำคือลือหมดนะใส่ใบบักคูลงไปฮะใส่ผงปรุงรสเจบางคนบอกผงปรุงรสเจมาเป็นก้อนผมใส่ขวดละไว้นะครับ <laughs> นะผมก็เลยว่า มันไถ่กามมันแข็งนะครับอืมแล้วก็ใส่น้ำลงไปครับมันจะได้ไหนจะได้ละลายนะละลายยากลำไปกันพอเราพริกดำหมดนะครับหลังจากนั้นใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเกิงจ้อนนะครับผมนะเพื่อความอร่อยความนัวแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาวแต่แย่ครับเครื่องปรุงความจริงมันก็ไม่ได้ยากนะครับผมนะฮะหลังจากนั้นก็เอาป่าเจ๊ที่เขาพากไว้ตะเกีย เอามาใส่เลยผมก็ใส่ผักเข้าไปเลยใส่ถึงโหระพาใส่ถึงกะเพรานะฮะบางคนเปิดใส่กะเพราทอดเนาะผมไม่ยากเสียเวลาขี้ข้านนะถ้ามีกระชายมีพริกไทยอ่อนก็ใส่เข้าไปตัวนะครับผมบ่มีนะครับไม่ต้องไปยืดติมันนะครับผมนะอยากใส่ยังก็ใส่มีอย่างก็ใส่บ่มีก็ไม่ต้องใส่ไอตัวในนั้นน่ะคงคงคง <laughs> กินมันคือห้องนะครับนะหลังจากนั้นนะพอพัดไปพัดมาสักกำหมอกมันล่มเนี่ยเนาะมันล่มก็คือมันตายพักมันตายก็ใส่ใบบะคูดก็พริกลงไปนะครับที่เฮาซอยไว้ตะกี้นะฮะ อ่ากลนกลนกลนให้เข้ากันเหียแต่ยากครับผมง่ายเรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวจะปิดไฟแล้วเด้อนะครับก็หันแล้วกันน้ำลายปุเฮ้ยนะผัดเผ็ดปลาดุกเจนะครับแต่ว่าต้องทอดไล่น้ำมันนะฮะ อ่าไล่น้ำมันจากป่าออกไปให้เสียงๆหลังจากนั้นก็เอาลงจานให้เรียบร้อยนะดูสีสัน อุละเลือให้เหลือน้ำลาย อ่ะนะครับเอาลงจานเรียบร้อยแล้วนี่พอโต๊ะเปียะนะฝนตกนะหลังบ้านนะฮะเอาใบบักคูตีหั่นฝอยนะฮะหยุมโรยโรยโรยมันเหียนะครับผมโรยใส่หน้ามันแล้วก็เอาพริกแต่งนะฮะขั้นตอนนี้แนะนำเอากีมกีบนะครับเนี่ยถ้าเหมาะขนาดผม <laughs> เอานิ้วจับแล้วก็เอาไปสีกันตานะครับคือใบคือเงาเป็นจะได้ครับน่ากินครับจะได้ก็ฝากติดตามเพจแซ่หลงอาหารเจฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจใน TikTok นะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ